ทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวของในเซเว่นเป็น แบบว่าคนใน TikTok กินเยอะมาก แล้วก็มารีวิวกันเยอะมาก ก็บอกว่าอร่อยมาก วันนี้เราก็เลยมารีวิวนะจ๊ะ นี่มะม่วงดองเจ้าดัง มะม่วงดองที่แบบหั่นๆมาให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีพริกเกลือมาให้นะจ๊ะทุกคน เราก็จะลองชิม มาเลย เดี๋ยวเวลาหมดก่อนนะจ๊ะ
อืม
แกะ
อุ้ยมีพริกเกลือมาด้วยเหรอ
อืม
อุ้ยน่าทานมาก
อ่ะชิมครับ
ชิมได้เลยเหรอ
ชิมได้เลยจ้า
เฮ้ยเหมือนอันนี้อะหน่อไม้
ใช่ อืม อร่อยจริง
อืม กรอบมาก
อืมกรอบมากเลย ทุกคนอร่อยจริง
อืม ทุกคนอร่อย
ทุกคน
ไปหาตามกันได้เลยเนาะ ในเซเว่นอะทุกคน
ยี่สิบเจ็ดบาทเองได้เยอะด้วย
ยี่สิบเจ็ดบาทเองเหรอ
อืม
อุ้ยทุกคนอร่อย
พริกเกลือก็คือให้เยอะมาก รสชาติดี
อร่อย
อร่อย ถือว่าอร่อย อร่อยนะทุกคน ขอกินก่อนแป๊บนึงนะ อืม
อืม ทุกคน